กรรมการหมู่บ้านปัญญานคร ประชุมร่วมกับชาวบ้านและกลุ่มผู้นำชุมชน เรื่องนำพื้นที่ส่วนกลางที่ปล่อยให้รกร้างมานาน ปรับเป็นพื้นที่สีเขียวและสถานที่ออกกำลังกาย ที่บริเวณพื้นที่ส่วนกลางหมู่บ้านปัญญานครตำบลบางปูใหม่อำเภอเมืองสมุทรปราการ นายไพโรจน์ เหลาซิดประธานหมู่บ้านปัญญานคร จัดประชุมคณะกรรมการหมู่บ้านกลุ่มผู้นำชุมชน และผู้ที่อาศัยอยู่บริเวณโดยรอบพื้นที่ส่วนกลาง เรื่องการบริหารจัดการพื้นที่ส่วนกลางที่ปล่อยให้รกร้างมานาน ปรับปรุงให้เป็นพื้นที่สีเขียว สถานที่ออกกำลังกายและสนามเด็กเล่นของหมู่บ้านปัญญานคร โดยมีสท.สมศักดิ์คล้ายสิริสมาชิกสภาเทศบาลตำบลบางปูฐานะที่ปรึกษาของหมู่บ้าน ผู้ใหญ่พิทวัฒน์จันทร์สมโพธิผู้ใหญ่บ้านหมู่ 3ตำบลบางปูใหม่ ผู้ช่วยสิริอรจิรา รัชพลปรณพัฒน์ผู้ช่วยมริวันทิมูล ผู้ช่วยหมู่บ้านหมู่ 3ตำบลบางปูใหม่พร้อมด้วยคณะกรรมการหมู่บ้านกลุ่มผู้นำชุมชน และผู้ที่อาศัยอยู่บริเวณโดยรอบพื้นที่ส่วนกลางเข้าร่วมการประชุมสำหรับพื้นที่ส่วนกลางหมู่บ้านปัญญานครมีเนื้อที่ประมาณ1ไร่ถูกปล่อยทิ้งไว้โดยคณะกรรมการหมู่บ้านชุดก่อนที่หมดวาระไปแล้วไม่ได้นำพื้นที่ส่วนกลางมาทำประโยชน์ต่อเนื่องมานานหลายปีจนชาวบ้านที่อาศัยอยู่บริเวณโดยรอบพื้นที่ดังกล่าวใช้เป็นพื้นที่จอดรถส่วนตัวและโรงเรือนเลี้ยงไก่ชนหลังจากที่คณะกรรมการชุดใหม่เข้ามาจึงเห็นว่าควรนำพื้นที่ส่วนกลางที่ปล่อยให้รกร้างมานานหลายปีมาปรับปรุงให้เป็นพื้นที่สีเขียวสถานที่ออกกำลังกายและสนามเด็กเล่นของหมู่บ้านจึงจัดการประชุมร่วมกันในครั้งนี้ซึ่งผู้ที่อยู่อาศัยอยู่บริเวณโดยรอบพื้นที่ส่วนกลางได้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
ตั้งไอ้นั่นนะ ตั้งใส่เข้าไปเลยแล้ววันนี้เขาบอก
โอ้ไม่ธรรมดา วันนี้เราก็บอกกัน
เนื้อที่คือบริเวณศาล ตั้งแต่ต้นไม้ต้นที่ป้ายืนอยู่เนี่ย เว้นที่สำหรับให้กับ
ท่านจะมีเรื่องอะไรที่อยากเสนอให้ทำอะไร ว่า
เดี๋ยวผู้ใหญ่มีอะไรเสริม
ทีนี้ตรงนี้จะมีต้นคือต้นไม้เนี่ยจะดูต้นไหนที่มันเพราะว่าเครื่องออกกำลังกาย ชุดนี้ถ้ายังใช้ได้
เราหมู่บ้านชุมชนจัดสรร
เราต้องร่วมกันต้องช่วยกันดูแลด้วยครับการบำรุงรักษา ถ้าเราตั้งขึ้นมาแล้ว
เนี่ยเขามาปรับ 3-4 วันเนี่ยก็
สมศักดิ์เนี่ยมีการพูดคุยกันต่างๆแล้วก็ท่านประธานต่อยเนี่ย ท่านจะมีการสร้างในเรื่องของสถานที่ตรงนี้ รู้สึกว่าจะมีการวัดกลับไปจอดอย่างเก่าได้อีกประมาณ1 ปี นะครับอีกประมาณ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน